โอ้รู้แล้ว นุกธนดลร้องคีย์ต่ำ มีใจก็พอไอจี ดี เอ็ม ข้อความมาหาเจอย่ามัวเสียเวลาไล่ลับลับล่อล่อใน story มีใจก็ for ไอ จี ดี เอ็ม ข้อ
เฮ้ยห้องห้องเอียงห้องเขาบ่ถือก ห้อง ห้องจะสั่นขยังมาว่าห้องห้องขี้ต่ำขี้สูงไปจังสั่น อ๋ออ๋อผมรู้แล้วผมรู้แล้วนุกธนดลร้องคีย์ต่ำว่าสั่น ผมจะไม่ดูเนื้อนะ ยังคิดถึงเรื่องราวดีๆของเราครั้งหนึ่งที่เคยเป็นของเราครั้งหนึ่ง ที่เธอเคยรักกันรักฉันมากไป ต่อจากนี้ดูแลตัวเองให้ดี ความหมาย เก็บรักฉันไว้ในใจเธอ เนี่ยแล้วทีเราร้องเพลงคีย์เขาเราไม่เห็นบอกเลยว่าเฮ้ยไปร้องสูงไปร้องต่ำ แล้วทีเขา โอ้ยรู้แล้วนุกร้องต่ำ มันคนละคีย์กันอยู่แล้ว ก็เขาผู้หญิงนี่ผู้ชาย ก็คนละคีย์กันไหม เออ